คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ณัฐ สวัสดิ์สาลี นักการทูตชำนาญการที่ปรึกษา สังกัดกองแอฟริกากรมเอเชียใต้ ตะวันออกกลางและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศครับ วันนี้พบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับภูมิภาคแอฟริกากันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ย ก็จะขอต้อนรับแขกพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เป็นแขกพิเศษคนใหม่ ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอหัวข้ออะไร วันนี้เราไม่ได้โชว์หัวข้อให้ดู เพราะว่าจะขอให้ลองนำเสนอเลยนะครับ แขกของเราก็คือ
สวัสดีครับ ผมหฤษฎ์ ก้าวลิมนะครับ นักศึกษาฝึกงานจากกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ โดยวันนี้ครับเราจะมานำเสนอเรื่องพรรณไม้แห่งแอฟริกากันครับ ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในใจของหลายคนนะฮะอาจจะเป็นทุ่งกว้างของพืชเศรษฐกิจ กลิ่นหอมของกาแฟหรือจะเป็นความเข้มข้นรสชาติเข้มข้นของโกโก้ครับ หรือความนุ่มละมุนของฝ้ายคุณภาพเยี่ยมนะครับแต่ลึกเข้าไปในผืนป่าแล้วก็ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของทวีปนี้ครับยังซ่อนไว้ซึ่งความมหัศจรรย์ทางพฤกษศาสตร์ที่ท้าทายกับจินตนาการของเราอย่างยิ่งครับ ลองจินตนาการถึงผลไม้ที่สามารถเปลี่ยนรสชาติจากเปรี้ยวเป็นหวาน ในพริบตานะครับหรือต้นไม้ยักษ์ที่กักเก็บน้ำไว้ในลำต้นเนี่ยได้มากกว่า
อืม
หนึ่งแสน ลิตร นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความอัศจรรย์ที่ซ่อนตัวอยู่ในโลกของพืชพันธุ์แอฟริกาครับโดยพวกเราเนี่ยจะพาทุกท่านไปพบกับ สิบ สายพันธุ์พืชที่โดดเด่นที่สุดของแอฟริกาตั้งแต่ต้นเบาบับอันยิ่งใหญ่ไปจนถึงแตงหนามที่มีรูปทรงประหลาด แต่ว่าไม่มีไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ที่แปลกตานะครับ แต่ยังอัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติทั้งในหลายๆด้านครับเป็นทั้งแหล่งอาหารเป็นทั้งขุมทรัพย์ทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ที่รอการค้นพบ การศึกษาพืชพันธุ์เหล่านี้ครับอาจเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบวิธีการปรับตัว เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติซึ่งเราจะพาคุณทุกท่านเนี่ยครับไปสัมผัสกับโลกของพืชพันธุ์ที่ คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและอาจเปลี่ยนมุมมองของ ทุกคนต่อความหลากหลายของชีวภาพไปตลอดกาลครับเชิญพบกับสิบพืชมหัศจรรย์แห่งแอฟริกากันเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ต้นไม้ที่เราเห็นด้านหลังกันเลยนะครับ เป็นต้นที่ต้องเรียกได้ว่าเป็น ราชาแห่งต้นไม้แอฟริกาเลย
ใช่ครับ
เราเรียกว่าต้น
เบาบับครับ
เบาบับนะครับ B A O B A B เบาบับครับซึ่งในรูปก็คือมี เดี๋ยวจะให้ดูรูปด้วยนะครับว่า มีหลายอย่างอยู่ข้างใน เบาบับเนี่ย
มันก็จะเป็น
เป็นต้นไม้นะครับในสายพันธุ์ อะเดนโซเนียนะครับไม้ใหญ่มากนะครับยืนต้น เราพอพอพอเช็คกันว่าต้นไม้เนี่ยมันมันอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาวัดแล้วเนี่ยบางต้นอายุมากกว่า สองพัน ปีเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในบริเวณภูมิอากาศที่เป็นเขตโซนร้อนหรือเป็นภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนาซึ่งก็คือในทวีปแอฟริกานี่ก็จะมีเยอะมากนะครับถิ่นกำเนิด มาจาก มาดากัสการ์ครับมาดากัสการ์เนี่ยเป็นเกาะนะครับจริงๆก็ใหญ่เหมือนเกือบเป็นทวีปย่อยๆเลยก็ได้นะเป็นเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับแปดของโลก นะครับอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย ทำให้เบาบับเนี่ย ก็มีชื่อเรียกหลายหลากหลายมากนะครับในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันจริงๆในแอฟริกาตะวันตกเองก็มีและในแอฟริกาตะวันออกออกไปทางทะเลมหาสมุทรก็มีเหมือนกันมาดากัสการ์ก็อยู่ทางตะวันออก เอ่อเรามีชื่อเรียกหลายชื่อจากลักษณะทางกายภาพเนี่ย ไบโอบับอาจจะถูกเรียกว่าเป็นต้นไม้กลับหัวเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเวลามันผลัดใบเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเหมือนเอามาเป็นสาขาของรากนะครับ upside down tree หรือจะบอกว่าเป็น tree of life นะครับต้นไม้แห่งชีวิต เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ มันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศมากๆนะเขาสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ในสภาพแวดล้อมที่ ร้อนมากๆนะแล้วเอามาใช้ประโยชน์ได้ เก็บได้มากถึงนะหนึ่งแสนสองหมื่นลิตรเลยนะครับ แล้วก็อายุที่บอกนะนับเป็นพันปีอายุยืนมากๆจากที่มีการ ไปไปค้นพบสำรวจพบกันเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้นะครับต้น มันจะมีชื่อเรียกด้วยนะบางบางต้นโบราณมากเขาก็ตั้งชื่อให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
โดยที่ต้นที่อายุมากที่สุดอยู่ในซิมบับเวซิมบับเวนี่จะค่อนไปทางตอนใต้ของแอฟริกาละ อายุประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ปีนะฮะเขาใช้วิธีการตรวจหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสี แต่น่าเสียดายมากต้นนี้นะชื่อต้นแพง
แพนเก้
พันเคนะครับ P A N K E พันเคเนี่ย
แพนเก้
ก็ ตายไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันสิบเอ็ด จริงๆเนี่ยเบาบับเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ต้นไม้ที่มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศความอุดมสมบูรณ์กักเก็บน้ำเท่านั้นนะครับ มี มีประโยชน์ทุกส่วนเลย ผลของเบาบับเนี่ยมีขนาดทรงรีนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับยิ่งยิ่งยิ่งผลแก่มากก็ยิ่ง ใหญ่มากนะครับ เปลือกนอกแข็ง เปลือกข้างใน เนื้อข้างในเนี่ยคล้ายขนมปังนะครับ เนื้อหุ้มเมล็ดสีขาวนุ่ม รสชาติเปรี้ยวอมหวาน สารอาหารเนี่ยครับก็น่าสนใจนะครับ วิตามินซีสูงกว่าส้มถึง หก เท่าครับ มีโพแทสเซียม คาร์โบไฮเดรต ฟอสฟอรัส แล้วก็ยังมีเปลือกของต้นบาโอบับ ซึ่งสามารถใช้ทำเป็นเชือกได้
อืม
มีใบอ่อนนะครับ ก็สามารถรับประทาน คือเป็น เป็น เป็นเหมือนผักเลย ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเมล็ดของบาโอบับเนี่ยก็สามารถใช้เหมือนกาแฟได้เลย คั่วรับประทานนะ แล้วชาวแอฟริกันเนี่ยก็ยังเห็นว่าต้นบาโอบับเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะ ตาม ตามความเชื่อชนเผ่าหลายแห่ง เป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ครับ
อืม
ถัดไปเนี่ยให้ ช่วยนำเสนอครับน้องฮาริ
เราเจอกับราชาของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้เรามาเจอกับ
ครับ
Miracle Fruit หรือว่า Miracle Berry ครับ โดยมีชื่อในภาษาโยรูบาว่า อาบายุน ที่เราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยครับรู้จักในชื่อของภาษาโยรูบา เพราะว่าต้นกำเนิดของสายพันธุ์นี้นะครับ มาจากแอฟริกาตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีชาวโยรูบาอาศัยอยู่ครับ ปัจจุบันคือประเทศไนจีเรีย เบนิน โตโก และชาวโยรูบานะครับได้ใช้ประโยชน์จากพืชชนิดนี้เนี่ยครับมาอย่างยาวนานในวัฒนธรรมและวิถีชีวิตต่างๆ โดยเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่นิยมกินกันอย่างแพร่หลาย ต่อมานะครับเรามารู้จักกับผลผลไม้ชนิดนี้ให้มากขึ้นดีกว่าเพื่อจะได้รู้ว่าทำไมถึงได้รับชื่อว่า Miracle ครับ โดย Miracle Fruit นะครับเมื่อกัดคำแรกจะมีรสฝาดและเปรี้ยว
อืม เป็นอันนี้นะครับ โอเค
ใช่ครับ คือ
Miracle Fruit ครับ ผลแดงๆนี่เอง
ใช่
ครับ
เมื่อกัดเข้าไปคำแรกครับมันจะมีรสฝาดและรสเปรี้ยวเป็น มีคุณสมบัติที่ทำให้เมื่อเรากินอะไรต่อจากนั้นที่เป็นรสเปรี้ยวครับจะกลายเป็นรสหวาน เคล็ดลับของมันหรือความลับของมันก็คือโปรตีนที่ชื่อมิราคูลินครับเป็นสารไกลโคโปรตีนชนิดหนึ่งฮะซึ่งอยู่ในผลของมันเมื่อรับประทานเข้าไปฮะมันจะไปเคลือบต่อมรับรสความต่อมรับรสของเราครับทำให้รสเปรี้ยวจะกลายเป็นรสหวานเมื่อเรากินผลไม้นี้ กินอะไรตามเข้าไปก็จะเปลี่ยนจากความเปรี้ยวเป็นความหวานครับ โดยผลของมันจะอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงโดยนักวิทยาศาสตร์ครับกำลังศึกษาว่าจะใช้คุณสมบัติตรงนี้นะฮะช่วยผู้ป่วยเบาหวานหรือผู้ที่ต้องการลดน้ำตาล อีกทั้งนะครับยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกครับช่วยลดการเกิดโรคโรคมะเร็ง ซึ่งหากได้รับความนิยมและมีการนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางนะฮะจะช่วยสร้างเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ที่น่าสนใจกับวงการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารและยาได้เลยครับ
น่าสนใจมากเลยนะฮะ เพราะว่า อันนี้เนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะในไทยก็ไม่มี
ใช่ครับ
ทำทำให้เราไม่ว่าจะเปรี้ยวแค่ไหน เราก็จะไม่รู้รสนั้น
ใช่ครับ
มันก็จะมีหวานอย่างเดียวอ่าทำให้คนเป็นเบาหวานก็อาจจะมีทางเลือกในอนาคตได้นะทางยา
ใช่ครับ
ถัดไปนะครับต้นไส้กรอกแห่งแอฟริกาหรือคิเจเลียนะก็จะเห็นเลยว่าผลมันจะยาวๆลงไป เป็นทรงกระบอกนะรูปร่างเหมือนไส้กรอกยักษ์
ใช่ครับ
ครับถิ่นกำเนิดเนี่ยมาจากภูมิภาคเขตร้อนของแอฟริกาอีกแล้วนะฮะตั้งแต่เซเนกัลไปจนถึงซูดานนั่นเป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกับโซนที่เขาเรียกว่าซาเฮลด้วยนะครับก็คือใต้ทะเลทรายซาฮาราลงมาแต่ว่าก็ไม่ไม่ใต้ลงมาจนเกินไปจนมาถึงโซนป่าเขตร้อนมันจะอยู่ตรงพื้นที่รอยต่อ นะครับ โอ้ตั้งแต่แล้วก็ จากแอฟริกากลางลงไปจนถึงตอนใต้และตะวันออกด้วยเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหก็ค่อนข้างแพร่หลายในแอฟริกา การเจริญเติบโตก็คือเติบโตในพื้นที่ลุ่มนะครับชอบสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง ในป่าโปร่งเป็นต้นนะฮะริมฝั่งแม่น้ำลำธารนะที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง ผลของมันเนี่ย ความพิเศษของมันคือใหญ่นะครับลักษณะแข็งยาวแขวนอยู่บนต้นนะฮะแบบเหมือนในรูปเลย ก็ ยาวประมาณแปดสิบเซนนะครับแล้วก็สูงสิบสองเซนติเมตร นะฮะ ถ้ามาถ้าเอาเอามาวางเนี่ยวางเนี่ยแปดสิบเซนเกือบเมตรนึงเนี่ยใช่ไหมฮะแล้วก็สิบสองเซนก็คือความความกว้าง อ่า ข้างข้างในเนี่ยผลก็มีเมล็ดมากนะฮะผลดิบกินไม่ได้แต่ว่า เมื่อนำไปหมักและตากแห้งเนี่ยก็จะทำได้รับประทานได้นะฮะโดยคนแอฟริกาเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้นะครับในการแปรรูปเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้ากินผลดิบเนี่ยมีพิษนะครับ ต้นไส้กรอกแอฟริกาเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลายส่วนเหมือนกันนะครับต้นเอยดอกเอยผลเอยนะสรรพคุณทางยามากมาย เช่นนะครับคนแอฟริกาใช้รักษาอะไรบ้างโรคผิวหนังแผลเรื้อรังนะครับ รูมาติดงูกัดนะครับโรคซิฟิลิสด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่า เป็นอันนี้มันคงเป็นความเชื่ออ่ะก็รอการพิสูจน์เพราะว่าเขาเขาเชื่อว่าสามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ มีบางพื้นที่นะฮะ ก็นำ นำผลใช่ทำผลของมันเนี่ยไปหมักนะฮะทำเครื่องดื่มคล้ายเบียร์ หรือว่ามีการไปทำเป็นเรือไม้พายเครื่องใช้ต่างๆก็มีนะฮะซึ่งไม้ของคิเจเลียแสดงว่าเป็นไม้แข็งที่สามารถใช้ใช้ทำเรือได้นะเช่นในบอตสวานาเป็นต้นบอตสวานาก็อยู่เข้ามาทางแอฟริกาตอนใต้ ครับถัดไปครับผม
ต่อมาก็เป็นแตงหนามนะครับ หรือ Hornet Melon ทุกท่านลองจินตนาการถึงแตงหนามที่แตงที่มันมีหนามรอบผลเลยฮะ นั่นคือแตงหนามเลยครับ เพราะว่า แตงหนามเนี่ยฮะ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าคิวาโน มีอีกหลายชื่อเรียกเลยครับในแถบแอฟริกา เราจะเรียกเขาว่า African Hornet Cucumber หรือว่าเมลอน หรือว่า Jelly Melon โดย Hornet Melon นะครับเป็นพืชเถาไม้เลื้อยในตระกูลเมลอน มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาตอนใต้ เช่น แอฟริกาใต้ นามิเบีย บอตสวานา แซมเบีย มาลาวี ซิมบับเว เป็นต้นครับผม ทำให้มันสามารถเจริญเติบโตได้ในได้ดีในเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนของทวีปแอฟริกาครับ โดยผลสีเหลืองส้มสด เนี่ยฮะภายในจะเต็มไปด้วยเนื้อสีเขียวแล้วก็เมล็ดที่กินได้ครับ เนื้อข้างในเนี่ยมีรสสัมผัสคล้ายกับเจลลี่เลยครับพี่มีรสชาติเหมือนแตงกวากีวีและกล้วยที่ผสมกัน
อืม โอ้น่าสนใจ
แตงหนามเนี่ยครับก็ยังสามารถนำไปประกอบอาหารหรือกินดิบเป็นผลไม้ได้เลย นอกจากรูปร่างที่แปลกตานะครับแต่ยัง ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีแมกนีเซียมธาตุเหล็กที่น่าทึ่งคือมันสามารถเก็บน้ำไว้ได้นานหลายเดือนเลยครับกลายเป็นแหล่งน้ำเพียงไม่กี่แห่งในช่วงฤดูแล้งในทะเลทรายคาลาฮีรีครับใน
อืมคาลาฮารีใช่ใช่
คาลาฮารีครับในแอฟริกาใต้นามิเบียบอตสวานาและแสดงให้เห็นถึง การปรับตัวอันชาญฉลาดของตัวธรรมชาติครับผม
นะดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งมีชีวิตก็จะอยู่ได้ในพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆก็อาจจะอาศัยกินผล แตงนี้เข้าไปนะ corn melon แตงหนาม ถัดไปนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่า มีของมาโชว์ด้วยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับชื่อต้นมารูล่า มารูล่าเนี่ยก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกานะครับพบได้ในเขตทุ่งหญ้าสวรรณาแล้วก็เขตป่าโปร่งนะครับของแอฟริกา เติบโตได้ดีในพื้นที่อบอุ่นแห้งกึ่งแห้งนะครับแล้วก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่มีฤดูแล้งยาวนานนะครับได้ดี นี่ก็อยู่ไปในทั่วแอฟริกานั่นแหละ แล้วก็ลำต้นนะครับก็มียอดแผ่กว้าง เปลือกไม้มีจุดสีเทานะครับเป็นลักษณะเด่นของเขา เติบโตสูงได้ถึงสิบแปดเมตรสูงมากนะครับเป็นเป็นเท่าตึกเลย ตึกใหญ่ๆต้นไม้ต้นนี้เนี่ยก็ประโยชน์มีทุกส่วนเลยนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพืชที่เป็นอาหารและอาหารสำหรับคนแอฟริกา ผลของมันเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ เรียกอะไรเป็นเป็นเป็นที่นิยมที่สุดนะมันไม่ได้เป็นที่รู้จักเฉพาะในแอฟริกาด้วยใช่ขึ้นขึ้นชื่อขึ้นชื่อในแอฟริกาแล้วก็ใน
ขึ้นชื่อใช่ไหมครับ
ในหลายประเทศนะ ว่าผลมารูล่าเนี่ย รสชาติคล้ายมะม่วงผสมลิ้นจี่เออไม่เคยลองต้องลองละ มีหลายเมล็ดเนื้อในผลสีขาวนะครับถ้ากินดิบรสเปรี้ยวสุกงอมหวานนะครับกลิ่นหอม ผลของมันเนี่ยมีฟอสฟอรัสแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมธาตุเหล็กทองแดง โซเดียมแมงกานีสและก็สังกะสี โดยเข้าใจว่าถ้าถ้าตอนที่กินเปรี้ยวเนี่ยกินดิบเนี่ยผลวิตามินซีสูงกว่าส้มแปดเท่าเลยนะครับ มีกรดโอเลอิกมีสารต้านอนุมูลอิสระอ่านี่ก็คุณสมบัติ เปี่ยมล้นมากๆส่วนเมล็ดของตัวผลมารูล่าเองเนี่ยรสชาติจะเหมือนถั่วนะครับ เขามีปริมาณแพคตินสูงนะครับรสชาติอร่อยนะเหมาะสำหรับทำแยมนะแล้วก็ทำขนมหวานวุ้นน้ำเชื่อมและแยมนะฮะ หรือทำน้ำผลไม้สดนะครับเอาไปหมักทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้องฮาริดอยู่ข้างๆเนี้ย
นี่ครับ
อันนี้นะครับ มารูล่าเนี่ยเขามีอันนี้น่าจะเป็นของประเทศแอฟริกาใต้ใช่แล้ว แอฟริกาใต้เนี่ยเขามีแบรนด์ของเขาชื่ออามารูล่าครับ อามารูล่าเนี่ยก็ เป็น เครื่องเครื่องดื่มที่ทำมาจากผลมารูล่านี่แหละ แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ที่หอมหวานมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ เวลาไปเยือนแอฟริกาใต้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในของที่ระลึกที่สามารถซื้อได้ นะครับเอ่อ นอกจากนี้เนี่ยก็คือนอกจากเรื่องผลแล้วใบยังสามารถใช้เป็นยาได้นะครับ รักษาอาการแพ้นะครับ
อืม
แก้พิษแมลงกัดต่อย แก้ฝีแมงมุมกัด ลดความดัน ลดการอักเสบ ปวดเมื่อยอะไรต่างๆนะฮะ สามารถนำใบเนี่ยมา บดขยี้นะครับ ทานเป็นยาลดกรดได้ด้วย
อืม
ครับ แล้วก็ยังมี น้ำมันน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดนะฮะ
น้ำมันใช่ครับ
ใช้ในอุตสาหกรรมความงามนะ มีส่วนสรรพคุณเหมือนกับน้ำมันมะกอกอ่าชโลมผิวชโลมผมนะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็นว่าเนี่ย พืชของแอฟริกาหลายหลายอย่างก็สามารถใช้เป็นพืชเศรษฐกิจได้นะครับ
อืม
มีรอยมีมีความโดดเด่น ถัดไปก็เป็นของแอฟริกาใต้เหมือนกันนะครับ
ต่อมาก็คือจะเป็น รอยบอสนะครับหรือว่าชาแดงเป็นภาษาแอฟริแอฟริกันที่แปลว่า red bush หรือไม้พุ่มสีแดงในภาษาอังกฤษครับ รอยบอสเนี่ยครับไม่ใช่ชาแท้ๆแต่เป็นพืชตระกูลถั่วเป็นพืชพื้นเมืองของแอฟริกาใต้โดยเฉพาะในภูมิภาค ซีเดอร์เบิร์กในมลรัฐเวสเทิร์นเคปครับผม ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวในโลกที่รอยบอสเนี่ยฮะเจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากจะมีสภาพภูมิสมสภาพภูมิอากาศนะครับ
อืม
และดินที่เหมาะสมด้วยการที่ชาชนิดนี้จะเจริญเติบโตได้ มันจะมีความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างกลางวันและกลางคืนสูงครับทำให้ตัวรสชาติและอะไรของชาตรงนี้มันจะ
อื
แตกต่างกว่าที่อื่น
ม
จึงทำให้ชาชนิดนี้ครับอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าต่อร่างกายเช่น แร่ธาตุโพลีฟีนอล อีกทั้งชาชาชนิดนี้นะครับมีรสชาติหวานเล็กน้อยไม่ขมเหมือนกับชาเขียว จึงทำให้ดื่มได้ง่ายและให้ความสดชื่นนอกจากนี้ด้วยความที่มันไม่มีคาเฟอีนนะฮะจึงเหมาะสำหรับเด็กสตรีมีครรภ์และคนที่กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักครับ รอยบอสเนี่ยครับก็จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมีระดับแทนนินที่ต่ำมากนะครับช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจอาจช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิดและยังช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้และนอนไม่หลับได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังถูกใช้ในการผลิตเครื่องสำอางบางชนิด ด้วยคุณประโยชน์ที่มากมายแบบนี้ครับมันก็ไม่น่าแปลกใจที่รอยบอสกำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลกโดยเราก็มีเหมือนจะเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับพี่ที่
ใช่ครับ
เป็นชารอยบอสที่ผสมกับตัวโกโก้ครับผม
อันนี้อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
อืม
อ่ามันพัฒนาโดยคนไทยนะครับอันนี้ผลิตภัณฑ์ไทย
ใช่ไหมครับ
คือรอยโบสเนี่ยเป็นที่รู้จักในหลายประเทศ
ใช่
แอฟริกาใต้ก็จะมีรอยโบสขาย ชารอยโบส แต่อันเนี้ยคนไทยเอามาผสมกับโกโก้เป็นสูตรของเขาเลย เนี่ยถ้าสนใจก็ไปลองหาดูได้นะ ยี่ห้อก็เห็นอย่างที่เห็นในรูปนะครับ
ใช่ครับ
อ่าถัดไปนะครับเป็นกาลาฮารีเมลอนนะครับ แตงโมป่าหรือ summer melon เขา ถือว่าเป็นญาติห่างๆของแตงโมนะครับ แต่ว่าเล็กกว่ามากเลย แล้วก็ชื่อว่าคาลาฮารีเมลอนเติบโตที่ไหนครับ ก็ทะเลทรายคาลาฮารีนั่นเอง นะซึ่งทะเลทรายคาลาฮารีเนี่ยเป็นทะเลทรายที่ อยู่ inland นะไม่ได้ติดทะเลนะเป็นอยู่ทางแอฟริกาตอนใต้นะครับก็จะครอบคลุมบอตสวานา นามิเบียแอฟริกาใต้ มีความสำคัญทางด้านวัฒนธรรมและก็ประเพณีด้วยเพราะว่าชาวซานชาวโคอิซึ่งเป็น ชาวพื้นเมืองในพื้นที่นี้เขาก็ใช้แตงโมป่าเนี่ยเป็นแหล่งน้ำและก็อาหารที่สำคัญนะฮะเมล็ดก็บดเป็นแป้ง ได้ด้วยนะครับน้ำมันจากเมล็ดเนี่ย ก็เป็นอุดมไปด้วยกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับมีทั้งโอเมก้าหกโอเมก้าเก้านะครับ ได้รับความสนใจตอนนี้นะครับเพราะว่าคาลาฮารีเมลอนเนี่ยถูกใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยเพราะว่า มีสารอะไรต่างๆที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังของมนุษย์ครับ ศักยภาพของน้ำมันแตงโมคาลาฮารีนี่ก็สูงนะครับมีโอกาสที่จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจสังคมของประเทศที่ ใช้พืชแตงโมป่านี่เป็นพืชเศรษฐกิจนะก็ต่อไปก็มันก็จะทำให้เห็นว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยมันสามารถนำไปต่อยอดด้านเศรษฐกิจได้และอันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรณีของแอฟริกาละกัน ถัดไปครับผม
ถัดมานะครับก็จะเป็น Snot Apple หรือ Gorontula Fruit โดย Snot เนี่ยครับก็จะแปลว่าเสมหะข้นหนืดสีเขียวใช่ไหมครับ ชื่ออาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าสนใจหรือว่าฟังแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่ว่า ทางเราเนี่ยครับอยากจะ นำเสนอแล้วก็แนะนำเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้ครับ มีรสเปรี้ยวอมหวานอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ชาวแอฟริกันเนี่ยครับใช้น้ำคั้นจากใบครับเป็นยาแก้ปวดฟันยารักษาแผลในปาก แล้วก็ รักษาโรคเริมได้อีกด้วยครับ นับเป็นสารพัดประโยชน์ครับ แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือการที่ได้ชื่อเรียกว่า African Chewing Gum นะครับ เพราะเมื่อนำผลไม้นี้ครับไปตากแห้งแล้วนำมาต้มด้วยน้ำร้อนครับ ตัวผลไม้ทั้งหมดยกเว้นเมล็ด
อืม
สามารถเคี้ยวเล่นฮะกลายเป็นหมากฝรั่งที่สามารถทำได้เองในครัวเรือน ความหวานก็จะมาจากตัวผลไม้เอง แล้วก็ อีกทั้งนะครับ ตัวการเคี้ยวของเราทุกทุกการเคี้ยวก็จะมีประโยชน์ แสดงให้เห็นถึงการแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาในการแปรรูปวัตถุดิบครับ ให้เข้ากับวิถีชีวิตที่เขาใช้ครับ
อ่าเออดีครับน่าสนใจมากเลยถัดไปเนี่ย อ่าเป็นพืชนะครับตระกูลเดียวกับมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอ่าอันนี้นะครับนาตาลพลัมนะครับเป็นไม้พุ่มผลสีแดงสดนะครับรสชาติคล้ายแคนเบอรี่ผสมมะเดื่อ มีวิตามินซีนะครับสูงออยู่ในเขตร้อนนะครับแล้วก็บริเวณแอฟริกาตอนใต้นะครับ ทำให้ซึ่งซึ่งแอฟริกาตอนใต้เนี่ยก็จะอยู่กับพื้นที่ลมที่ใกล้ทะเลเนาะมีเกลือ มีเกลืออยู่มากมาย ลมในพื้นที่แอฟริกาตอนใต้เนี่ยเขาจะพัดพาเกลือจากทะเลมาปนเปื้อนกับอากาศอยู่บนผิวดินพื้นผิวอื่นๆปกติพืชกับสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็จะรับผลกระทบจากการที่มีลมพัดเกลือมานะครับต้นไม้อาจจะไม่โตดีอะไรต่างๆแต่ว่าพืชชนิดนี้นะนาตาลพลัมเนี่ยสามารถทนกับลมประเภทนี้ได้ดีนะทำให้เจริญเติบโตดีเลยในพื้นที่ชายฝั่งเช่นในมลรัฐอีสเทิร์นเคปนะครับก็คือทาง แหลมทางตอนตะวันออกของแอฟริกาใต้หรือควาซูลูนาตาลนะครับในแอฟริกาใต้เออแล้วก็ดีแล้วก็โมซัมบิกดี มีผลทั้งปีเลยนะครับเนื่องจากมีวิตามินสูงเนี่ยก็ยังมีสรรพคุณอื่นๆเช่นช่วยลดริ้วรอยนะครับเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันช่วยปอดแข็งแรงนะครับมีธาตุเหล็กจำนวนมากนะฮะทำให้ลดความเหนื่อยล้าวิงเวียนศีรษะนะครับโพแทสเซียมก็สูงเพราะฉะนั้นก็ช่วยขจัดเรื่องความดันโลหิตสูงเพิ่มสมรรถภาพของกล้ามเนื้อนะครับ นำมาใช้เพื่อเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันป้องกันโรคหวัดแมลงทำเป็นผลไม้ก็ได้หรือว่าจะทำเป็นอะไรอีกดีเช่นเขาบอกว่ามีพายนะครับเยลลี่ทำเป็นซอสก็ได้นะผลสุก กินได้แล้วก็อร่อยแต่ว่าส่วนอื่นนั้นมีพิษเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับโดยเฉพาะยางขาวที่ไหลออกมาเมื่อตัดกิ่งนะครับชาวพื้นเมืองใช้ยางนี้เป็นยาสมุนไพรแต่ต้องใช้อย่างค่อนข้างระมัดระวังเลยล่ะ แต่เนื่องจากว่าดอกของเขานะครับ สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมก็เลยถูกใช้เป็นไม้ประดับนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพืชที่มีทั้งประโยชน์และก็โทษในตัวเองแต่ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนั้นของแอฟริกาเนี่ยสามารถทำให้เราเอาประโยชน์มาใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ
อืม โอ้ น่าสนใจครับ สุดท้ายนี้ครับเราก็จะมารู้จักกับชื่อท้องถิ่นจะเรียกว่าอิมเบ้ หรือ Livingstone Garcinia นะครับ พืชชนิดนี้นะครับตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่นักสำรวจชาวสกอตแลนด์ครับก็คือดรเดวิดลิวิงสโตนที่ได้สำรวจพื้นที่กว้างใหญ่ของแอฟริกากลางและตะวันออก รวมถึงการค้นพบน้ำตกวิกตอเรียครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของพืชชนิดนี้พบได้ตั้งแต่พื้นที่กว้างในเขตร้อนของแอฟริกาตั้งแต่ประเทศโกตดิวัวครับไปทางตะวันออกจนถึงโซมาเลียแล้วก็ทางใต้จนถึงแอฟริกาใต้ครับ พืชชนิดนี้นะครับก็จะชอบอากาศร้อนชื้นจึงมักพบใกล้แหล่งน้ำครับเช่นริมแม่น้ำลำธารหรือทะเลสาบครับเหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ให้ร่มเงาในสวนสาธารณะหรือริมถนนเนื่องจากพุ่มทรงสวยงามครับและทนทานต่อสภาพแวดล้อมอีกด้วย ผล มาต่อตัวผลนะครับตัวผลก็จะผลที่สุกแล้วครับจะอุดมไปด้วยวิตามินซีและแร่ธาตุเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับชุมชนสำหรับชาวท้องถิ่นในแอฟริกาครับผลของมันก็จะมีรสชาติเปรี้ยว แต่ชาวพื้นเมืองครับก็จะมีวิธีการนำไปปรุงอาหารได้อย่างที่อย่างแบบน่าสนใจครับโดยเอาตัวอิมเบ้หรือ Livingstone Garcinia เนี่ยครับมาเป็น ใช้แทนมะนาวครับผม นอกจากนี้ครับยังใช้เป็นยาแก้ท้องเสียแล้วก็รักษาแผลในปาก มีสรรพคุณในการ ในการรักษาแผลและโรคผิวหนังบางชนิด ผลไม้ชนิดนี้ครับไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมาก แต่ว่าเมื่อรู้ถึงประโยชน์จากพืชอย่างรอบด้านของชาวพื้นเมืองครับทำให้พืชชนิดนี้ครับมีศักยภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเพิ่มคุณค่าของพืชพื้นเมืองหรือด้านต่างๆครับ ซึ่งฟังไปแล้วนี่ ถ้าใช้แทนน้ำมะนาวเนี่ยน่าจะเอาไปแข่งกับ Miracle Berry เมื่อกี้นะครับผม
โอ้ครับ Miracle Fruit นะเมื่อกี้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีเลยครับ
ครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ บรรดาพืชพันธุ์แอฟริกานะครับ ทั้ง สิบ ชนิดด้วยกันที่เรายกตัวอย่างมา จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่เราอยากนำเสนอเนี่ย คือเราอยากให้เห็นว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะที่เราเนื่องจากเราเป็นคนไทยเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะไม่เคยได้รับรู้รับทราบว่า มันมี สิ่งมหัศจรรย์อยู่หลายอยู่หลายอย่างบนโลกนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราอาจจะได้ไปค้นพบในพื้นที่ต่างๆอื่นๆบนโลกซึ่งไม่ใช่ในไทย อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ในแอฟริกาเนี่ยก็มีพืชมหัศจรรย์เหล่านี้ รอคอยการค้นพบของทุกท่านอยู่ ซึ่งหวังว่าจะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วย กระตุ้นแล้วก็สร้าง ความสงสัยใคร่รู้ให้ทุกท่านไป เห็นไปสำรวจนะครับ คือถ้าไปในพื้นที่ต่างๆของแอฟริกาเนี่ยก็ต้องได้เจอบ้างละอย่างน้อยก็ สอง สาม สี่ ประเภท แล้วอย่างน้อยก็จะได้จะได้เห็นภาพด้วยนะครับว่าเมื่อคิดถึงแอฟริกาเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนแอฟริกา อาจจะไม่ใช่แค่วัฒนธรรมแอฟริกามันมันไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของเขา มันยังมีเรื่องของต้นไม้ มีเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ก็อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประตูไปสู่การเข้าใจทวีปแอฟริกาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ มันจะมี ในสิ่งที่ พืชพันธุ์สามารถทำให้กับประชาชนและก็ ประชาคมระหว่างประเทศได้ มันก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นต้นนะครับ แล้วก็การรักษาอะไรสงวนรักษาซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพให้กับโลกนะครับ คือการที่เรามีทวีปแอฟริกาเนี่ยมันเป็นทวีปที่มันมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงสุดแห่งหนึ่งในโลก เราได้เริ่มรู้จักต้นไม้เหล่านี้ก็ทำให้คนทำให้เราเนี่ยเห็นว่าต้นไม้เหล่านี้มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นควรค่าแก่การสงวนรักษา เราสร้างความตระหนักรู้ในระดับระหว่างประเทศนะครับ โดยโดยตอนนี้เราก็ มุ่งเป้าไปยังคนไทย ต่อไปนะครับ เอ่อ เราก็จะ เขาเรียกว่า ความหลากหลายทางชีวภาพเนี้ยมันก็เป็นพื้นฐานนะที่ทำให้เราได้รู้จักภูมิภาคแอฟริกา แล้วเราก็ไปรู้จักกับสภาพทางภูมิศาสตร์ของประเทศเหล่านั้น สภาพอากาศนะมันเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาพิจารณาประกอบถ้าเราต้องการจะเข้าใจแอฟริกาอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ การบูรณาการองค์ความรู้ทั้งหมดเนี้ยเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมประชาชนการค้า นะครับนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะสร้างความร่วมมืออย่างยั่งยืนนะทำให้เรามีความเข้าใจอันดีกันระหว่าง บุคคลต่างวัฒนธรรมกันด้วยนะทั้งคนไทยทั้งคนแอฟริกา ผมเชื่อว่าคนแอฟริกาเองเนี่ยก็อยากจะสนใจพืชพันธุ์พืชสมุนไพรของไทยเช่นกันนะเราคนไทยเรารู้จักพืชพันธุ์สมุนไพรอะไรเราก็ต่อไปในอนาคตเราอาจจะมีโอกาสนะฮะนำศักยภาพทางเศรษฐกิจของพืชพันธุ์ของเราเนี่ยไปนำเสนอกับแอฟริกา แล้วเช่นเดียวกันนะฮะต่อไปไทยก็อาจจะเปิดตลาดให้สินค้าจากแอฟริกาที่มาจากพืชพันธุ์ที่มหัศจรรย์เหล่านี้เข้ามาในไทยมากขึ้นเช่นกันนะไม่ใช่แค่อามารูล่าที่โชว์ไปนะฮะหรือว่าจะเป็น รอยโบสนะครับที่เป็น ชาแดงเนี่ย ก็จะน่าจะมีต่อไปในอนาคตอาจจะมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะที่มาจากแอฟริกาด้วยกันเราก็อยากให้เห็นว่านะครับโลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้เรารู้จักกันและกันมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเรื่องราวผ่านพืชพันธุ์พรรณไม้สิบประเภทซึ่งเป็นตัวอย่าง ก็หวังว่านะครับจะช่วยทำให้ไทยและแอฟริกาช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจซึ่งกันและกัน ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ มีความรู้จักมีความ เข้าใจในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะน้องหฤษฎ์ก้าวลิ้มมากๆนะครับที่ให้ความรู้กับรายการเราครับ สำหรับวันนี้ทรายจรดฟ้าซาฮาราสู่หิมาลัยนะครับในตอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแอฟริกาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ